ไม้หนึ่งไม่พออีกไม้หนึ่งพอคุยเสร็จ
สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะก็มาพบกับใบเตยนะคะ ในช่อง
แม่กลับบ้าน
เตยซ่า Channel นะคะคลิปนี้นะคะก็แบบเฮ้ยไม่ใบเตยดำๆนะคะ
พ่อกลับบ้าน บอกว่า
ก็คือ
ก็เมื่อวานนี้ผมบอกไอ้แพ้มึงไม่ต้องเอามาหรอกเอามาแล้วก็จะกลับบ้าน
ที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะคะ ก็เพราะว่าไปบ้านแม่มานะคะก็แล้วก็คือแบบไปอย่างกระทันหันนะคะ
แทนที่จะ
ก็เลยไม่ได้บอกอะไร
ช่วยแม่ขายแม่จะกลับบ้าน
ไม่ได้บอกกล่าวเพื่อนอะไรเพื่อนๆกันเลยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้แล้วก็มาอย่างดำนะคะ
สามรุ่น
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุเป็น EP ที่ 9 กันแล้วนะคะ ตาดานี่นะคะก็เป็นพัสดุ
แม่กลับบ้าน
ใหม่ๆมากๆนะคะ ก็คือไม่ใช่พัสดุจากแบบไปรษณีย์อะไรอย่างนี้หรอกเป็นพัสดุจาก
ไปสั่งไปบอกว่าโอ้เมีย เดี๋ยวแต่
เพื่อนนะคะก็คือ Bossa Gaming TV นั่นเองนะคะ
เดี๋ยวลูกจะอ่อยกลับบ้าน ก็พี่อะ
ก็ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอ่านโน้ตกันนะคะนี่โน้ตก็มีนี้นะคะ เอามาอ่านกันนะคะ ก็คือฝากบอสนะคะ ซื้อสกุชี่ให้นะคะ แล้วบอสซี่ก็ส่งมาให้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ บอสซื้อมาให้แล้วนะ แมวน้ำน่ารักสโลอย่าลืมรีวิวนะ เรายินดีฝากซื้อทุกเมื่อมีของแถม
คุยโทรศัพท์
ดีๆนะคะ
ไปละ
ตามนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะพัสดุ EP ที่ 9 นะคะ คือใบเตยยังไม่ได้เปิดดูเลยนะว่าของแถมคืออะไรนะคะ
เนี่ยเอา
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใบเก็บกู้มาทิ้งเนี่ย
ตาดา โอ้โห
ถ้าไปใส่นั่นเต็ม
my god ของแถมนะคะ ก็คือชื่อแมวน้ำ
นะ
เราดูของแถมกันก่อนดีกว่านะคะ ของแถมก็คือชิ้นนี้ มีป้ายติดนะคะว่าแถมนะคะ ป้ายติดไว้ว่าแถม
อะไรไปเก็บกู้มาพันเดียว
ดึงออกเลยได้ไหม สีลอกค่ะ ดึงออกมา เรามาลองบีบ
ผมเอามาทิ้ง
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะ ไม่สโลว์นะคะแต่ก็น่ารักดี
เอาหิน เอาหินแล้วก็
กลิ่นไม่มีกลิ่นเนาะ
แล้ว
ไม่สโลว์นะคะ ก็นิ่มๆน่ารักดีนะคะขอบคุณมากเลยนะคะบอสซ่า
บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเอาอีก
น่ารักมากๆนะคะขอบคุณนะคะ
บอก
ต่อไปนะคะก็มาดูสกุชี่ที่ไปฝากบอสซ่าซื้อดีกว่านะคะ
มีไม้อยู่แผ่นหนึ่งบางๆ กว้างเท่านี้ยาว
มามีถุงมาเลยนะคะ
ก็ไม้อัด
ก็ฝากบอสนะคะ ซื้อที่ถนนคนเดินนะ นี่นะคะเป็นชิ้นนี้เป็นแมวน้ำนะคะราคา
ถ้ามีไม้อัดนั่น
60 บาทนะไปเลยฝากซื้อ
เผาอ่ะ
ดูสิน่ารักมาก แมวน้ำครึ่งตัวนะคะ 60 เราจะมาลองบีบกันนะคะ
โอ้ใส่
อุ้ยสโลว์ด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ
แล้วหินน่ะแล้วหินมันเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย
ไม่ได้กินอ่ะ นะคะ
แล้ว
น่าอุ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อน
เนี่ย หนาแค่เนี้ย
น่ารักอ่ะขอแกะออกจากแพ็กเกจเลยนะคะ
ก้อนสี่เหลี่ยม เก็บมันหนุนอะไร
แกะดีไหมอ่ะ
ได้อยู่
แกะไปเถอะ อุชชา คือแบบแต่ละคลิปไปเตยแบบแกะแบบโหดร้ายมาก
ไปดูเนี่ย มันไม่ค่อยใหญ่
มาร้อนมากนะคะ
ถ้ามันใหญ่ก็หน้ามันแค่นี้เองเนี่ย แค่นี้เองแต่ยาว
ชูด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 ู
จะไปดูว่าป่ะ
กลิ่นนี่ <laughs> มันเป็นแบบกลิ่นสกุชี่นะคะ มันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบ
ก็มีไม้อันเล็กๆยาวอันนึง
หอมอะไรอ่ะ มันไม่เหม็นแล้วมันก็ไม่หอมนะแต่ว่าแบบมันจะออกเป็นแบบกลิ่นสกุชี่นิดหน่อย
เวลาอยู่ริมถนนน่ะ มันอยู่ตรงกอหญ้า
นี่นะคะ สงสัยเขาทำใหม่เลยนะ คือแบบมันจะเหนียวเหนียวอ่ะ
ไม่รู้แปลมาจากไหนไปช่วย
เห็นไหมบีบมันจะดูไม่ค่อยสโลว์ต้องให้มันหายเหนียวก่อนนะคะ
เพราะพรุ่งนี้ไอ้ขยะมาเนี่ย
แสดงว่าทำใหม่ๆเลยเนี่ยมันเหนียวนะคะ
เนี่ยก็เข็นไปเนี่ยเข็นไปแล้วก็
เราจะมาดูความสโลว์กัน
ไม่ถูก
กลิ่นก็ใช้ได้นะแต่มันก็ไม่ถึงกับเหม็นแล้วก็ไม่ถึงกับหอม
ได้ใส่ ไม้อ่ะ
น่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อนดูประมาณนี้อ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะดู
ก็ใส่รถมา
น่ารักไหม
ที่ท่านนี้ที่วัด
น่ารักมากนะคะ
อันเดียว
ดูสิน่ารักอ่ะแมวน้ำคิคุมาก60 บาทนะคะชิ้นนี้น่ารักอ่ะ เดี๋ยววันจันทร์ก็ค่อยเอาเงินไปให้บอสซ่านะคะ น่ารักบอสซ่าซื้อ สีเหลืองมั้ง
มันไป
บอสซ่าซื้อสีเหลือง
ถั่ว
ไปซื้อสีขาวนะคะน่ารักมาก
เนี่ย
นี่นะคะ
ผู้ใหญ่เต็มโตอ่ะ
นี่ค่ะ
ผู้ใหญ่เต็มตัวนิสัยเหมือนเด็ก
นี่น่ารักมากค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เต้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกริ้งตรงนี้หรือว่าตรงนี้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นิสั